เดินตอนเช้าเป็นตลาดมีชัยเนาะ ก็เป็นตลาดคล้ายๆตลาดโค้งๆ มาที่ปากเซ มีขายเป็นไก่ มีปลา กุ้ง
เอา20,000 เอาเท่าไหร่20,000เฮ้ย 20,000เนาะ เออ20,000 ซื้อให้กันได้ไร ดื่มเด้อ จำแจวว่าเมียมันสิตายเบิดแต่ว่ากินซอยกันแต่ว่า
ตัวน้อยๆน่ารักเขาจัดมาดีเนาะ20,000 นี่เขาขายเป็นพวกหมี่นะ พวกหมี่ต่างๆขนมข้าวเหนียว ของหวาน ขนมตาล
เป็นแสน รถ80บ่ลูก
เยอะค่ะ
แปด
โอ้ดำ
แล้วจะมีหมี่กะทิด้วย
เออ4 6 7เอา ไปเอาแต่อันใหญ่ๆมาให้แม่ เอาก็เอา
อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย
โดยสองอัน5,000
สองอัน5,000อันนี้อันอย่างเนี่ย
อันนี้กวนบางนาดได้หันลูก
อ๋อกวนบางนัด
โดย
เอา10,000ได้ป่ะ
อันยัง10,000
อันนี้
คือสัง10,000ได้บ่คนนัดเป็น
เฮ้ยได้ป่ะบ่ได้
ลูกเอายัง
อันนี้10,000ได้ป่ะ
บ่ได้ลูกได้แต่ซ่า
ต้องเท่าไหร่ 20,000ป่ะเอา
ซื้อ 20,000 กีบ
20,000กับ20,000
ลูกเอายังลูก
ใส่บักอันนั้นทุเรียนแซ่บอยู่ดอกอ้าย
หวง
เอออย่าจิ้มนอก
เอาลูกเอาเลือกใส่นี่เด้อแม่สิตักอันนี้เป็นก่อน ใส่กันมาคือใส่บาท เออขนมบักตาล
อ๋อนี่แสดงว่า
เออ
เอาเท่าไรขนม
กวนบักนัดฮะ
ขนมหมกตาลแต่
ขนมบักตาลสองอันห้าลูก
เดี๋ยวไปว่า
อืม
มา หลายเติบไป20,000อื่นบ่ได้ขายหลายปานใด
ได้ อีหยังเลย
ได้ยังขนมหมกตาล
ติดหัว
แง่กวนอีหยังนี่
คนบางนัด
แง่สุพัก
อันนี้5,000เด้อ
ของข่อยเขามาส่งคือการ
สองอัน 5,000
จ้าจ้า
ก็บอก10,000โลดลูก
บ่มันหลายโพด
โอ้
กินผู้เดียว
กวนอิหยังกวนบางนาดบ่นี่
แมน โอ้ยไปแสนแม่บ่มีเงินโทษ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โดยอ่ะ แม่บ่มีเงินทอนดอกแม่เบิดเลย
สองอัน 5,000 บ่เนี่ยแม่ แม่นบ่แม่
ให้ก็เอาไปแสนฮะ
สองอัน5,000
ซื้อแน่ซุปผัก
โดย เอาเท่าไหร่ลูก
ชิมก่อนตัวนี้
หน่อยลงมาหน่อยนึง
โดเท่าไหร่นี่
โดย ลงมาหน่อยหนึ่ง ฮะ
แซ่บของเรา
โลละ120,000นั่งผู้ขาย ต้องถูกทอดเท่าไหร่
25
20,000
ต้นมังนัด
25ทอด 25
เออ เออ25 25
เลย ห้างเอาซุปผักบ่ลูกจ้า
ขอบใจ
เออ
นี่
เอาสุภาพแต่ก็เอากวนมังนัดเจ้าพัน
โดยโดยโดย
ไปดูเขา
จะเอาไปบายเขา
เอาบักนัดนะ อันนี้ก็20,000คือกัน
เออ20,000
อืม
จำได้เราก็ขายเราเฮ็ดแนวอยู่
เออทำได้ก็ขาย
เราบ่ได้ว่าไปขายแต่เป็นโล
บ่ขาย
อันนี้กวนเองเลยบ่เนี่ย
โดยกวนมือว่านนี่แหละ
อ๋อ
ซื้อให้ได้จ้า
โอ้ยถูกมันจักเบิ่งอยู่บ่เด้เนาะ
ดื่มเด้อหนึ่งนี่30,000
นะ
อืมก็เราไปลูกคนมา
โอ้ อันนี้ 20,000 เลยบ่เนี่ย
เออมาเอาเด้อลูกเด้อ 30
30เกือบหมดเลยนะเนี่ย30 <coughs> เอาเนอะ นี่ผักอะไรไง
ซุปผักซุปผัก
ซุปผัก
โดยซุปผักใส่หอย
โอ้ เป็นอาหารปากเซพี่น้องดูดิ
ตลาดยังมีไส้บ่ตลาดไทยหิน
ตลาดมีไส้
แม่เขากำในเด้อ30,000
โดย
โอ้
ทงละ3ทงละ10
โดยโดย
โอ้ถุงละ10อีก เอาไหนๆก็ไหนๆอยู่
อา
ดูหน่อย
หารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้าน
ซุปผักใส่หอย
สมมติขายจะไหน
2 อัน 5ขนมปังตาล
4 อัน 10
4 อัน 10,000 บ่หาอันบ่อ่ะ
<laughs>
บ่ถือบ่ถือ
ประกำสองถุงโดยโดย
โอ้ทำขายไม่ได้หยุดเลย
ลูกเอายังแน่ลูก เอาขนมบ่ เอาจับให้แม่แน่ลูกเอา
จับให้หน่อยจับให้หน่อย
โดย
แม่ค้ายุ่งแม่ค้ายุ่ง เอา3 ถุงถุงละ10
เออสามถุงห้องละ10นางอันนั้นอีกในกระเพาะเท้าสองถุง
โอ้ใส่ผักข้าวด้วย
อันนี้10โดยโดยโดย
อุ้ยแต่ซุปเขาเนี่ยแบบหอมมากเลยนะ
แปดอัน ตืมก็ได้ลูกอันหนึงตืมก็ได้เพิ่นบ่มีตีแขกโอ้ยลูกเอ้ย ตืมเดี๋ยวบ่ลูกตืมอันแน่ตืมอันหนึงแน่โดย เฮ็ดเองอันนี้ ไปเก็บบักตาลแล้วก็เฮ็ดเอง
โอ้เขาจะใส่งาด้วย3 ถุง
พอของเจ้าให้ทั้งหลังหั่น เอาถุงใส่ในพออ่ะ นี่เอาพออ่ะ ของพอเขาซื่อๆคนเฒ่า
โอ้โห
อามีถุงหนึ่งเนาะพอเนาะ
คนกันเด้อ
นี่
อามีปนกันโดยปนกันกับลูก
เพิ่ง มาลงนะ
พักเอาบ่พอ
ครบสุดนี่แหละ
เอาครบสุด เลย
โอ้น้ำจิ้มยังไม่ได้ตัดเลยเหลืออีกถุงเดียว
ได้ประทัด
มี
30
โอ้มีทั้งหมี่ทั้งวุ้นเส้น
แมน เออนั่นจะเอาของแม่บ่โดยของแม่ผู้ที่40ลูก โดย อันเอาของแม่กล้าแต่ว่าดู
อืม
โอเคข้าวเดียวก่อน นี่ของลูกนะ โดยของพ่อผู้ที่3
ก็จะประมาณนี้นะโหขายดีมากในขนมตาล นี่ก็ขายดี